ตอนนี้ไทยและเกาหลีนะครับตามตีเสมอกันแล้วนะครับยี่สิบสองต่อยี่สิบสองนะครับ นี่ครับจังหวะเขา ลุกกลับนะครับนี่ครับ เราสุดเอื้อมจริงๆนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ธนชาสุขสดนั้นเสียดายเลยนะครับเรามาเริ่มกันใหม่ครับตอนนี้เราแต้มเราเสมอยี่สิบสองต่อยี่สิบสองเกาหลีเสิร์ฟมาบอลแรกเราสวยครับยกตี โอ้โหเป็นแต้มครับโดนพรครับ แม่ตีลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับโดนพร กำลังหลักของทีมชาติไทยเราแล้วครับน้องโดนพรของเราครับไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับ นี่ครับลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเกาหลีครับยี่สิบสามต่อยี่สิบสองเสิร์ฟโดยโดนพรครับ เขาลองบอลได้สวยครับเซตเตอร์เขาเซตให้ตีลูกนี้ไทยเรายังดักไม่ได้ครับ เขาจ่ายบอลเร็วตีบโลเกาหลีใต้ยังขุดกลับขึ้นมาครับเขาตี โอ้โหลูกนี้สุดกำลังของเราจริงๆครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเกาหลีก็ไม่ยอมครับตามตีเสมอไทยขึ้นมาครับยี่สิบสามต่อยี่สิบสามถังอัศจรรย์และก็นักกีฬาข้างสนามนั้นกำลังใจเกินร้อยครับดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับเป็นเกมที่มันและบีบหัวใจครับเกาหลีเซิร์ฟ บอลแรกเรารับสวยครับ โอ้มันชิดเน็ตไปหน่อยครับ อ่าเป็นโอกาสลูกของเกาหลีเขาตีโอ้ เสียดายครับเกาหลีใต้ไม่ยอมให้เราขึ้น set point ครับตอนนี้เกาหลีแซงแล้วครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสามเกาหลีใต้ขึ้น set point ครับเป็นโอกาสของเกาหลีใต้ครับจะปิดเซตนี้ได้หรือเปล่านะครับเกาหลีใต้ขย่มราชินีแห่งเอเชียครับ ทีมชาติไทยเราจะปล่อยให้เสียเซตหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าทีมชาติไทยครับจะปล่อยให้เกาหลีใต้นะ
เขาจะเสิร์ฟเบา ถ้าเสิร์ฟเบาเนี่ยเราเล่นผสมได้ นะพี่เนยก็ได้ไหลสั้น ไหลกลางได้หมด
ได้เซตจากเราไปหรือเปล่านะครับ
นะข้างหน้า ไอ้เฟิร์นตีคนเดียว
ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันครับเพราะว่าเกมมันบีบหัวใจจริงๆครับ
ไม่มีปัญหา ช่วยกันลองบอล จบลูกเดียวจบ นะไม่ไม่ต้องคิดมากทีนี้เวลาเขาจะจะ
ถ้าเป็นมวยไทยกับมวยคู่เอกแล้วครับงานนี้
จะลุกกลับอ่ะ
ตอนนี้โค้ชออสกำลังติวเข้มนะครับข้างสนามเพื่อแก้เกมนะครับ
เขาจะเปิดมาจ่อไอ้เนย เข้าใจป่ะเขาจะเปิดมาจอดตรงนี้ defense ต้องช่วย defense สี่ตัดเข้ามาช่วยเฟิร์นเข้ามาช่วยทุกคนเข้ามาช่วย defense
หลังจากน้องๆทีมชาติไทยเราครับ รับคำแนะนำจากโค้ชออสของเราแล้วนะครับก็กลับลงมาในสนามครับ เราจะแก้เกมได้หรือเปล่านะครับเราจะตามตีเสมอเป็นยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่หรือเปล่านะครับกล้องจับที่ธนชาสุขสดนะครับเกาหลีใต้จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับทีมชาติไทยจะเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่าครับเขาเสิร์ฟมา บอลแรกเรารับสวยครับยกตีน้องทีมชาติไทยโหนทั้งตัวเลยครับ เป็นโอกาสลุกกลับของเขาครับอ้าวเรายังเหนียวครับเรายังเหนียวสามเมตรตี ได้ไหมได้ไหมได้เฉยเลยครับโอ้โหน้องๆทีมชาติไทยเราทำได้ครับแต้มกลับมาตีเสมอเป็นยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่แล้วครับต่อให้เป็นนัดกระชับมิตรเนี่ยศักดิ์ศรีของทีมชาติไทยเราก็ไม่ได้มาเล่นๆเช่นกันครับ แต้มนี้น้องโดนพอนะครับสะใจเลยครับนี่ครับโอ้โห น้องตีโหดและหนักขนาดนี้ทำให้เรานึกถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีครับดูว่าเกาหลีจะแก้เกมเรากลับยังไงครับ โอกาสรุกกลับของเกาหลีตี มาลูกนี้ น้องทีมชาติไทยเสียดายเลยครับมันติดบล็อกนะครับ แต่ว่ามันเป็นบล็อกที่ลงแดนของเรานะครับนี่ครับเราขึ้นบล็อกคู่นะครับทัดดาวก็ตามมาบล็อกทันแล้วนะครับแต่ว่า ลูกมันดันลงแดนของเรานะครับทำให้เราพลาดโอกาสไปนะครับเกาหลีขึ้นนำครับ set point ครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่เกาหลีจะทำได้หรือเปล่าครับเกาหลีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เขาเสิร์ฟมาบอลแรกเราสวยครับยกให้ไอ้ลูกนี้โอ้เขาจะขุดขึ้นมาได้ครับ ไอ้ลูกนี้ติดบล็อกครับบล็อกเราเราตามบล็อกได้ครับ โอกาสเขาลุกกลับครับตีเลยติดบล็อกเราอีกทีครับ มาเราเขาตีแก้ไปครับเป็นโอกาสของเราบ้างครับตีลูกนี้เด็ดขาดจริงๆเบอร์ห้าของเราไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับทัดดาวนึกแจ้งครับโอ้โห ลูกนี้สะใจจริงๆครับนี่ครับไหลหลังได้สวยจริงๆครับ คมมากครับทัดดาว ที่นั่งสำรองเราสะใจเลยครับนี่ครับโอ้โห วันนี้ขวัญและกำลังใจเราเกินร้อยจริงๆครับ ดูข้างสนามครับมา ใครจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับจะเป็นโอกาสของเกาหลีตีเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่าครับโอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน้องๆทีมชาติไทยครับแต้มยังห่างไม่เยอะครับเกาหลีขึ้นนำครับ ผัดกันนำครับตอนนี้ไทยกับเกาหลีครับตอนนี้เกาหลีขึ้นนำเป็นยี่สิบหกต่อยี่สิบห้า set point ของเกาหลีครับเกาหลีจะทำได้หรือเปล่าครับเกมนี้ต้องดูกันยาวๆแล้วครับฝั่งไหนหมดก่อนฝั่งนั้นแพ้แน่นอนครับเกาหลีเสิร์ฟ อ้าวเรารับบอลแรกสวยยกให้ตีลูกนี้โอ้ สะใจครับคมจริงๆครับทัดดาวนึกแจ้งครับดูนี่ครับดนพรรับสวยมากครับนี่ครับยกบอลให้ทัดดาวตีลูกนี้ครับ โอ้ตียังกับวอร์มเลยครับ รักเธอเลยครับทัดดาววันนี้เธอสวยมากครับแล้วก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะฮะในการตีบอลเร็วของทัดดาวนึกแจ้งนะครับ โอกาสของเกาหลีตี แม่ เขาเปลี่ยนเกมกลับไปได้ครับ กลายเป็นว่าเกาหลีคืนนำทีมชาติไทยอีกครั้งครับเกาหลีตีเหนือบล็อกเลยนะครับสุดเอื้อมจริงๆครับลูกนี้สมน้ำสมเนื้อสมราคากัปตันทีมชาติเกาหลีใต้จริงๆครับคังซูฮวีเกาหลีใต้เซิร์ฟ บอลแรกแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตีโอ้ ลูกนี้ครับ ดนพรครับโอ้ สะใจจริงๆครับดูครับนี่ครับ เรารับไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่ว่าโอกาสรุกกลับเราครับนี่ครับดนพรทำได้ครับต้องยกเครดิตลูกนี้ให้กับน้องดนพรสินโพเลยนะครับ มาครับเป็นโอกาสของทีมชาติไทยนะครับ จะขึ้น set point ไหมต้องมาดูกันว่าดาอึนจะยกให้ใครครับโอ้ ดาอื่นยกให้จูอาครับต้องยอมเขาเลยครับจูอาโอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับบอลเร็วหน้าเน็ต ดูครับ ดาอื่นยกสั้นๆครับนี่ครับตีโอ้โห เราตามบล็อกไม่ทันเลยครับ ไม่เป็นไรครับทีมชาติไทยเราต้องเปลี่ยนเกมกลับมาให้ได้ครับ ตอนนี้เราตามเกาหลีอยู่หนึ่งแต้มครับไม่เป็นไรครับมาดูกันว่าเซตเตอร์ทีมชาติไทยจะยกให้ใคร แม่สาวจอมวากของเราครับธนชาสุขสด โอ้โห เป็นไงล่ะเจอพลังว้ากของธนชาสุขสดครับบอลลอยโด่งนะตามเก็บไม่ทันครับธนชาของเราถูกเปลี่ยนตัวออกไปนั่งข้างสนามก่อนนะครับพักก่อนพักก่อนแต้มสำคัญสำคัญเมื่อไหร่น้องธนชาลงมาจัดให้หน่อยนะครับทีมชาติไทยส่งน้องนุกนิกณัฐนิชาครับลงมาเสิร์ฟฟอร์มของน้องนุกนิกณัฐนิชาครับก็ร้อนแรงไม่แพ้รุ่นพี่เลยครับทีมชาติไทยเราเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับจะเป็นโอกาสของเกาหลีหรือว่าทีมชาติไทยโอกาสของเกาหลีมาแล้วโอ้โห ตีออกไปเองครับสงสัยเกมจะกดดันนักกีฬามากไปครับ ทำให้เกาหลีใต้พลาดโอกาสในการทำแต้มครับตอนนี้ไทยเราขึ้นนำบ้างครับเป็น ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด ทีมชาติไทยเราขอแต้มเดียวครับเสิร์ฟโดยนุกนิกความกดดันนี้จะไปตกอยู่ที่ใครครับนุกนิกเสิร์ฟบอลแรกเกาหลีไม่ค่อยดีครับ under แก้มาเขาตีโอ้ลิเบโร่เรายังเหนียวครับ เป็นโอกาสของไทยบ้างครับตีลูกนี้ เขายังเหนียวครับเป็นโอกาสของเราอีกครั้งครับตีลูกนี้โดนพรครับเป็นไงครับ เฮ้ย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยบอลมันน่าจะทัดนะครับหรือว่าเราตีออกครับแต่ว่าน้องนนพรมั่นใจว่าทัดแน่นอนนะครับ นี่ครับขอดูครับนี่ครับขอดูเลยครับ ส่งสัญญาณขอดูครับต้องดูจากภาพช้าอีกทีนะครับว่าทัดไหมทัดแน่นอนนะครับดูครับ โอ้น้องจูอาบอกโอ้นิ้วฉันหักแล้วนะครับมือแทบหักนะครับต้องดูที่กรรมการครับจะให้แต้มนี้เป็นฝั่งเกาหลีใต้หรือว่าทีมชาติไทยนะครับ จะได้แต้มนี้ไปนะครับแต่ดูแล้วน่าจะเป็นทางเกาหลีใต้นะครับ เพราะว่าไม่มี challenge นะครับโอเคครับเสียแล้วเสียไปนะครับเรามาเริ่มใหม่กันได้นะครับหากว่าเราเสียเซตให้กับเกาหลีใต้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเราชนะในแมตช์นี้นะครับในเซตนี้นะครับ บอกได้เลยว่าสะใจแน่นอนนะครับเกาหลีใต้จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับตอนนี้แต้มไล่บี้กันอยู่ที่ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเก้า นะครับ ในเซตที่สามนะครับเกาหลีใต้เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ บอลแรกเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่เป็นจังหวะลูกกลับของเราตีลูกนี้ได้ไหมได้ไหมได้ครับโอ้โหดนพรอีกแล้วครับดนพรครับตีเปลี่ยนให้กับทีมชาติไทยของเราครับ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับน้องดนพรสินโพครับล้มเปลี่ยนทิศไปแล้วนะครับบางทีมนั้นอาจจะต้องดีใจเกอร์ครับนี่ครับ แม่สุดยอดจริงๆครับน้องดนพรนะครับแม้ว่าแต้มที่แล้วนะจะไม่ใช่ของเรานะครับดนพรเสิร์ฟอีกทีครับอ้ วโอ้โหเอ็ดเฉยเลยครับ โอ้สะใจจริงๆครับโอ้ไอเราก็นึกว่า จะต้องเสียเซตให้กับเกาหลีใต้แล้วครับ ทีมชาติไทยเอาชนะเกาหลีใต้ครับ สามต่อหนึ่งเซตครับ สวัสดีครับ